ยายนุ่นกล้าดียังไงมาทำแบบนี้กับงานแต่งของฉันเนี่ย แกกล้าดียังไงอะฮะแกนี่มันเลวจริงๆเลย
นี่แกหมายความว่ายังไง
แกอย่ามาทำเป็นหน้าซื่อหน่อยเลย แกกล้าดียังไง
เราควรเข้าไปแยกเขาไหม
ปล่อยไว้งี้แหละ จับแยกกันเดี๋ยวก็กลับมาทะเลาะกันอยู่ดีอะ
โอ๊ยพอได้แล้ว แกต้องการอะไรของแกเนี่ยฮะ มาทำแบบนี้ในวันสำคัญของฉันทำไม
ฉันต้องถามแกมากกว่าว่าทำไมแกถึงทำเรื่องสกปรกสกปรกแบบนี้แล้วรูปในมือถือแกมันหลุดออกมาได้ยังไง
ทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ ฉันจองคิวงานแต่งตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤษภาแล้วอะ
ฉันก็จองคิวนี้ไว้นานแล้วเหมือนกัน
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า มันเกิดความผิดพลาดขึ้นจากทางเราเองค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ
นี่พวกคุณไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอคะ เหลือจะเชื่อเลยจริงๆแล้ว คิวว่างอีกทีเมื่อไหร่ล่ะคะ
เดี๋ยวจะรีบเช็คให้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นวันที่สามมีนาคมค่ะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกจองเลยไหมคะ ถ้าดูจากในคิวแล้ว ตอนนี้เหลือสองคิวพอดีเลยค่ะ
อะไรนะ
นี่ต้องรอนานขนาดนั้นเลยเหรอคะ แถมยังให้แต่งงานวันเดียวกันอีกอะ
ฉันไม่คิดไม่ฝันมาก่อนเลยอะว่าเราสองคนเนี่ยจะต้องมาแต่งงานพร้อมกันแบบเนี้ย
แต่ตอนนี้เหลือแค่ทางเลือกนี้แล้วนะคะ ไม่งั้นก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งที่ต้องรอไปก่อนค่ะ
เธอนั่นแหละต้องรอ
เธอนั่นแหละที่จะต้องรอ
นี่นุ่นฉันรอไม่ได้หรอกนะเธอก็รู้นี่ว่าการแต่งงานมันเป็นความฝันของฉัน
ฉันก็รอไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าฉันป่าวประกาศไปทั่วแล้วว่าฉันจะแต่งงาน
ฉันไม่ยอม
ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นก็แต่งงานวันเดียวกันไปเลยสิเอาไหมล่ะ
ได้ งั้นเรามาแต่งงานวันเดียวกันวันนั้นนั่นแหละ โอ๊ย ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ก๊อฟก๊อฟนี่คุณฟังฉันอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ
ผมก็ฟังอยู่ แต่ผมก็ไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยนี่
ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรกันน่ะยายนุ่นจะจัดงานแต่งวันเดียวกับฉัน แล้วคราวนี้นะ เพื่อนๆน่ะเขาก็ต้องเลือกว่าจะไปงานแต่งฉันหรือว่างานแต่งยายนุ่น แล้วคราวนี้มันก็จะเกิดการนินทาการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นนะก๊อฟแล้วฉันยอมรับสิ่งนั้นไม่ได้หรอกนะก๊อฟ
เอางี้ไหมล่ะ ถ้าคุณไม่สบายใจอ่ะ คุณเปลี่ยนที่จัดงานไหม
ไม่ได้ มันจะเปลี่ยนที่จัดงานได้ไงในเมื่อฉันแพลนงานไว้หมดแล้ว
งั้นก็ตามใจคุณแล้วกัน
ฉันไม่เข้าใจเลยอะ ว่าทำไมยายเฟิร์นจะต้องจัดงานแต่งวันเดียวกันกับฉันด้วย ทั้งๆที่ฉันเคยบอกไปแล้วนะ ว่าฉันอยากจะแต่งงานที่นี่อะ
แต่พวกคุณคุยกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วไม่ใช่หรอ ว่าจัดงานแต่งที่นี่อ่ะ
ก็ใช่ แต่ฉันจองก่อนนะคะ ทำไมถึงทำตัวเห็นแก่ตัวแบบเนี้ย ทั้งๆที่เปลี่ยนไปเป็นวันอื่นซะก็สิ้นเรื่อง ฉันจะไม่มีทางยอมแพ้เด็ดขาด
เฮ้ย คุณไม่คิดว่ามันไร้สาระไปหน่อยหรอ
ไร้สาระงั้นเหรอคะ แต่นี่มันวันสำคัญของเราเลยนะ
ไม่ใช่แบบนั้น ผมหมายถึงว่า พวกคุณสองคนเป็นเพื่อนสนิทกันนะ ทำไมไม่คุยกันดีๆเรา
เรื่องแบบเนี้ยมันคุยกันดีๆไม่ได้หรอกค่ะ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งงานแต่งของฉัน ต่อให้เป็นเพื่อนสนิทก็เถอะ
งั้น ถ้ามันมีปัญหามากนักอ่ะ ทำไมไม่จัดงานแต่งคู่ไปเลยอ่ะ
ไม่ค่ะ เรื่องงานแต่งแบบคู่มันไม่ได้อยู่ในหัวของฉันเลย
นี่ ผมก็แค่ลองเสนอดูเผื่อคุณจะสนใจ
ยังไงยายเฟิร์นก็จะต้องยอมแพ้แน่นอน แต่ทำไม
ก็คอยดูว่าใครจะจัดงานแต่งได้ดีกว่ากัน
ว่าใครจะจัดงานแต่งได้ดีกว่ากัน
อีกไม่นานแล้วสินะ ที่ฉันจะได้ใส่ชุดพวกนี้
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ
สวัสดีค่ะ พอดีว่าวันนี้ฉันมารับชุดแต่งงานค่ะ ชื่อคุณเฟิร์น
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เอ่อ ขอโทษด้วยนะคะ คือพอดีว่าชุดแต่งงานมัน
ฉันว่าชุดเนี้ยมันเหมาะกับฉันมากกว่าแกนะ
นี่ทำไมเธอถึงทำแบบนี้อะฮะทำไมถึงกล้ามาแย่งชุดแต่งงานของคนอื่นไป
คอยดูกันแล้วกันนะว่างานแต่งงานของฉันเนี่ยจะต้องยิ่งใหญ่แล้วก็อลังการกว่างานแต่งงานของแก
ได้สิ ฉันจะคอยดู นี่คุณ <laughs> คุณดูนี่นะแต่นั้น
เฮ้ย สวยจังเลยอะผมขอดูหน่อย อุ้ยอ้าว แล้ว ไอ้ใบข้างหลังนี้มันอะไร
นี่ นี่มันการงานแต่งยีนุ่นนี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฉีกทำไมเนี่ย
นี่ คุณไม่ต้องมาห้ามฉัน
เอ้า เอ้า
ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ฉันก็แค่ อยากจะเซอร์ไพรส์แล้วก็แสดงความยินดีกับแกอ่ะ น่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดอ่ะ
เข้าใจผิดเหรอนุ่นเข้าใจอะไรผิด
คือ เมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะ ฉันมาคิดได้ว่า พวกเราสองคนน่ะเป็นเพื่อนกันมานาน ฉันอาจจะทำกับแกเกินไป จนทำลายมิตรภาพของพวกเราสองคนเพราะว่าแค่ไอ้เรื่องงานแต่งเนี่ย ฉันก็เลยมานั่งดูภาพ แล้วก็คิดได้ว่า ทำไมฉันไม่แสดงความยินดีกับแก แทนที่จะทำลายงานแต่งของแก
แล้วรูปเนี่ย มันหลุดออกมาได้ยังไง
สงสัยฉันน่าจะส่งผิดน่ะ ฉันไม่อยากเสียแกไปจริงๆนะยายเฟิร์น
แต่เกิดกับพังมันหมดแล้วนี่ งานแต่งของฉันอะมันพังหมดแล้ว
ฉันขอโทษ
ช่างมันเถอะ อย่างน้อยๆอ่ะ ฉันก็ไม่ได้เสียแกไป ฉันก็ ยังมีเพื่อนแบบแกอยู่
ที่รัก ผมขอขัดจังหวะแป๊บนึงนะ ใครบอกคุณเนี่ยว่างานแต่งเราพังอ่ะหืม
คุณหมายความว่ายังไงอะ
ผมว่าเรายังแต่งงานกันได้อยู่นะก็ คุณสองคนก็ เป็นเพื่อนกันนี่แล้วตอนนี้คุณสองคนก็เข้าใจกันดีแล้วอะ เอางี้ไหม ผมว่าเรามาแต่งงานพร้อมกันทั้งสองคู่เลยดีไหม เนี่ยตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะได้เลิกแล้ว
เรา แต่งงานพร้อมกันเถอะนะ
ขอโทษนะนุ่น ขอโทษนะ
มิตรภาพคือความอบอุ่นที่ได้มาจากส่วนลึกของหัวใจ ซึ่งไม่สามารถซื้อขายกันได้